ห้าเช้าข่าวดีเช้านี้ คุยกับคุณแม่กรอเดียมหาดำรงกุล เจ้าของลีลาลีลาเท้าไฟวัย หกสิบสี่ ปี ช่วงอร่อยริมทางกับหมูหวาน กับก๋วยจั๊บยวน เมนูเด่นร้านแดงท่าพระจันทร์ ชื่นชมข่าวดี เรียนรู้ข่าวร้าย กับนภจักษ์อัตนนท์และปาจรีย์สวนศิลป์พงศ์ใน ห้าเช้าข่าวดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้าเช้าข่าวดีครับ
ห้าเช้าข่าวดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดกันด้วยเรื่องของฝาแฝดค่ะ พูดถึงฝาแฝดเนี่ยเขาก็จะมีความโดดเด่นในตัวเองอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแฝดหญิงหญิงแฝดชายชายหรือแม้กระทั่งแฝดชายหญิง
อืม
แล้วก็บางคนเนี่ยโดดเด่นที่ว่าไม่ใช่โดดเด่นแค่รูปลักษณ์แต่ว่าโดดเด่นที่มันสมองด้วย
มันสมองความสามารถ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าฝาแฝดคู่นี้นะคะ โดดเด่นที่มันสมองแต่ว่าน่าเสียดายเหลือเกินค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพะเยานะคะ ไปดูเรื่องราวของฝาแฝดน้องนุ่มกับน้องนิ่มค่ะ
ครับ
น้องนุ่มกับน้องนิ่มนะคะอะขออภัยอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ แต่ว่าน้องนุ่มกับน้องนิ่มเนี่ย หัวดี สอบติดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา แต่ว่าที่น่าเสียดายนะคะ
อืม
คือสองสาวนี้เรียนเก่งแต่ว่าไม่มีเงินเรียน ฐานะยากจนค่ะคือคุณแม่ของน้องนุ่มกับน้องนิ่มนี้นะคะ
ครับ
มีอาชีพขายส้มตำไก่ย่าง วันวันหนึ่งเนี่ยหารายได้อย่างมากก็ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ส่วนคุณพ่อนะคะทำอาชีพเก็บของเก่า
อืม
แต่ก็มีอาการป่วยอีกด้วย ตรงนี้ก็ต้องมีค่ารักษาพยาบาลแน่นอนละค่ะว่าภาระที่ครอบครัวนี้แบกรับอยู่
อืม
จะส่งลูกเรียนหนังสือค่าเทอมเทอมหนึ่งในเทอมละ หมื่นห้าพัน สองคนคูณสองเข้าไปก็ สามหมื่น ไม่มีปัญญาส่งเรียนอย่างแน่นอน
เนี่ยนะครับสองคนนี้เนี่ยสอบติดคณะแพทย์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นคณะที่สองคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเรียนมานานนะครับค่าเทอมนะครับสองคน
ค่ะ
สามหมื่น บาทตอนแรกเนี่ยมีคิวที่จะต้องจ่ายค่าเทอมวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปรากฏว่ายังไม่มีหาหยิบยืมเท่าไหร่ก็ยังไม่พอนะครับล่าสุดก็เลยขอผ่อนผันไปก่อนเดี๋ยวจะมีกำหนดจ่ายค่าเทอมใหม่ครั้งหนึ่งในวันในวันที่
อืม
ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับช่วงประมาณปลายเดือนนี้ซึ่งถึงวันนั้นเนี่ยถ้าไม่มีอีกก็จะปรับคนละ หนึ่งพัน บาทพร้อมกับอาจที่จะถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับคือความฝันที่อยากจะมาเป็นคุณหมอรักษาคนไข้ของทั้งสองคนเนี่ยอาจจะพังทลายลงไปด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็มีการเรียกความช่วยเหลือนะครับอยากที่จะส่งสองคนนี้ให้ได้เรียนให้ได้เพราะว่าแน่นอนว่าแม้ว่าความช่วยเหลือจะไปถึงบ้างแล้วค่าเทอมอาจจะพอในเทอมแรกแล้วแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องใช้เรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็ค่าเทอมมันไม่ใช่แค่เทอมเดียวปีเดียวไง
อืม ใช่ค่ะ จะทำยังไงต่อไป ถูกต้องหลายคนมองว่าเวลาจะเรียนเนี่ยนะคะน่าจะขอทุนกู้ยืมทุนได้จริงๆสองคนนี้ขอกู้ยืมทุนแล้วทุนของกยศแล้วก็เป็นเด็กเรียนดีประพฤติดีแต่น่าแปลก
กว่าจะเรียนจบด้วย
ดันไม่ผ่านเกณฑ์การขอทุน
อืม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องช่วยกันก่อนนะครับเดี๋ยวรายการของเราห้าเช้าข่าวดีเนี่ยจะพยายามติดต่อน้องทั้งสองคนนี้นะครับแล้วจะเชิญมาพูดคุยถึงความฝันว่าทำไมถึงอยากเป็นหมอ
อืม
เป็นหมอแล้วอยากรักษาคนไข้แบบไหนนะครับแล้วตอนนี้ความช่วยเหลือเนี่ยเราจะระดมให้ช่วยเหลือน้องนุ่มกับน้องนิ่มนี้ให้ได้มากที่สุด
อืม ใช่ค่ะ ความฝันของน้องจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะก็อยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วก็พวกเรานั่นเองนะคะ
ครับ วันนี้วันศุกร์นะครับคุณผู้ชมเป็นคิวที่เราจะได้ออกไปหาอะไรอร่อยๆทานกับพี่หมูหวานอีกแล้ววันนี้ไปแถวท่าพระอาทิตย์นะครับไปทานก๋วยจั๊บยวนได้ข่าวว่าร้านนี้เนี่ยพวกเครื่องปรุงเครื่องคราวต่างๆเนี่ยครบครันจริงๆไปติดตามช่วงอร่อยริมทางกับพี่หมูหวานกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อร่อยริมทางวันนี้นะคะ หมูหวานมาที่ท่าพระอาทิตย์ค่ะ โอ้โห ท่าพระอาทิตย์จริง ๆ เลยนะคะพระอาทิตย์มาเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็มาที่ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านโปรดของหมูหวานอีกร้านหนึ่งนะคะ เอาใจเมนูเด็กเส้นหน่อยนะคะ มาที่ร้านคุณแดงก๋วยจั๊บยวนค่ะ เขาขายตั้งแต่ซอกเล็ก ๆ จนตอนนี้ร้านเนี่ยโอ้โหขยายใหญ่โตสองห้องนะคะ มันอร่อยเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูในร้านกันเลยนะคะ โอ้ยคุณแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสั่งก๋วยจั๊บหน่อยนะคะ
ค่ะรับอะไรดีคะ
หมูหวานใส่ทุกอย่างเลยนะคะ ใส่ทั้งกระดูกหมูอ่อน หมูยอ แล้วก็หมูบะช่อ ไข่นกกระทา ไข่ตอก ใส่เห็ดหอมเยอะๆ ใส่หอมเจียวเยอะๆ ชอบนะคะ สรุปแล้วไม่รู้จะสั่งทำไม น่าจะบอกว่าทุกอย่างเยอะหมด <laughs> จะก็สิ้นเรื่องแหมนะคะ เดี๋ยวหมูหวานไปรอตรงโน้นนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้เลยอาจัดให้น้องหน่อยแล้ว
ค่ะค่ะ นี่เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นก๋วยจั๊บของเขาเนี่ยเหนียวนุ่มนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นที่เรียกว่าเป็นก๋วยจั๊บเส้นสดนะคะ ซึ่งสั่งตรงมาจากอุบลทุกวันเลยพร้อมกับหมูยอนะคะ ไม่มีค้างคืนนะคะ ส่วนน้ำซุปของเขาเนี่ยนะคะ อือหือ เด็ดจริงๆเลยค่ะ ไม่มีชูรส เพราะฉะนั้นดีต่อสุขภาพมากนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมตามที่หมูหวานสั่งเอาไว้ได้อย่างนี้เดะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดนะคะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าพริกของเขาเนี่ยเผ็ดมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ยตามสบายเลยค่ะ แบบหมูหวานอย่างนี้ อย่างนี้ต้องอย่างนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำส้มอีกนิดนึง โอ้โห ลงตัวเลยนะคะ แล้วก็อ่ะหอมเจียวประโคมเข้าไปนะคะ ซึ่งร้านนี้นะ นอกจากก๋วยจั๊บจะอร่อยแล้วเนี่ยยำหมูยอของเขาก็เด็ดด้วย ทุกสิ่งในร้านนี้เนี่ยการันตีโดยหมูหวานนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ
ช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงทีเด็ดปิดท้ายรายการวันนี้วันศุกร์ผมมีเคล็ดลับที่จะสร้างความสุขให้กับสาวๆอันหนึ่ง
อ่า อืม
มีคำคมมานะครับคบผู้ชายดีๆอาจจะไม่มีสีสันแต่รับรองว่าเธอนั้นจะไม่มีวันเสียใจ
เหรอ
แน่นอน
จริงเหรอ
แน่นอนเอาไม่เชื่อเหรอ
แต่ว่าถ้ามันแบบ ไม่มีสีสันเลยมันก็จะจืดชืดมากเลยนะ
แหม
มันก็จะน่าเบื่อนะ
มันต้องลองดูบางที
เอาแบบร้ายนิดๆแบบไม่ถึงขั้นเลวแค่แบบทันเลนทันเลนอะไรอย่างเงี้ยเออชีวิตมันก็จะแบบไม่น่าเบื่ออะไรอย่างงี้ไหม
บางทีคนดีเนี่ยมันก็มีสีสันซ่อนอยู่คุณปาจรีต้องใช้เวลาศึกษาแล้วเดี๋ยวจะค้นพบสีสันทีนี้แหละ
จริงไหมคะ เอออย่าให้นานนะ
อยู่ยาว
ให้ศึกษาน้อยๆหน่อยจะได้เออเห็นสักทีอุ้ยน่ารักนะคะโดนใจค่ะเอาวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์นี้ใครได้หยุดก็ขอให้ใช้ช่วงเวลาวันหยุดอย่างมีคุณค่ามีความสุขแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
อืม ครับผมผมนภจักรและคุณปาจรีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาวันจันทร์เรามีสาระดีๆสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งแน่นอนครับ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้เธอรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแต่ข่าวร้าย บนโลกอันวุ่นวายสิ่งอื่นมากมายยังรออยู่ โลกจะสดใสเมื่อใจของเรารับรู้ ชวนเธอมาดู ช่องห้าตอนเช้ามีข่าวดี ชวนเธอมาดู มาดูห้าเช้าข่าวดี